เรามาดูเรื่องการ Render คลิปกันบ้างนะฮะ ก็จะมาทำสอนการ Render คลิปให้ภาพคมชัดแจ๋วนะครับสำหรับ การเอาคลิปลงใน YouTube Channel ของตัวเองนะครับทำให้ภาพคมชัด แบบว่าชัดแจ๋วเลยนะครับ แล้วก็เป็นขนาดไฟล์ที่เล็กแล้วก็แถมยัง คลิปนี่ว่าถึงจะไปลงใน YouTube ถึง YouTube มันจะลบขนาดของ ภาพลงนี่ก็สามารถทำให้ภาพที่คมชัดบ้างนะครับ <laughs> เอาละครับมา อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะลงแล้วก็เอาผมก็จะตัวอย่างคลิปResident Evil Revelation 2 แล้วกันเนาะที่เป็นภาคต่อไปนะฮะ ตัวอย่างคลิปนี้นะฮะก็อันดับแรกนะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้เป็นการตัวชี้วัดเลยนะครับสำหรับการลงวิดีโอภาพการ จะมาตัดต่อนะครับทำให้ภาพมันเต็มจอนะครับ ก็ตัดต่อที่ตรงนี้นะครับ ก็เลือกนะครับใครคอมไม่แรงก็แบบว่า ก็อย่าลอง 1080p นะเพราะว่ามันจะทำให้ render นานอาจจะทำให้มันนานคนที่ใจร้อนมากก็เกินนะก็อาจจะทนไม่ไหวนะไม่นานแค่70 720p นะครับถ้าเกิดใครคอมมันแรงนี่ก็นะก็ 1080p ไปเลยก็ได้นะฮะก็ 1080p ก็ตามนี้ 1,900แล้วก็ใครจะเอาแบบว่ายังไงล่ะ 720p ก็เขียนเนี่ยครับ 1,200ไปเอ้ยชิคเลย ปึ๊บอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ อย่างงี้720 นี่ก็จะเป็น 720p นะฮะ ต่อไปนะครับก็ ตอนนี้นะฮะส่วน frame rate นี่ก็ใครก็จะไว้ที่ 60 frame rate ก็ได้นะไม่ภาพไหลลื่นเหมือนตอนที่เราอัดวิดีโอมาสดๆนะฮะถ้าใครเอา 30 ก็ 30 ก็ได้นะ 30 นี่ก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า ถ้า30 ปุ๊บ ก็จะได้เหมือนกันแต่ว่าก็ความเร็วของการไหลลื่นเวลาจะดูว่าเวลาเล่นเนี่ยแบบว่ายังไงอะเวลาคลิปออกมามันจะช้าๆนิดหน่อยหน่อยหน่อยนะครับก็ใครคอมไม่แรงก็เอา 30 frame rate ไปก่อนก็ได้นะครับแต่ผมก็ปกติผมใช้ 60 เฟรมแล้วก็เขียนว่า 60 เฟรมนะฮะ อย่างนี้นะ ส่วนตามนี้ก็ ตามนี้ก็เอาตามผมเลยแล้วกันนะฮะแล้วแต่เลยจะตัดต่ออะไรเพิ่มอีกก็ได้แต่ว่าเอาตามผมแล้วกันเนาะ เรากดตรงนี้คลิกตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ start on new project with that setting เพื่อ ยังไงคือเวลาเราเปิดไอ้โปรแกรมขึ้นมา มันก็จะเซฟให้ตรงนี้เหมือนเดิมค่าเหมือนเดิมเลยนะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ หมดนะเสร็จต่อไปนะครับ คือไอ้ตรงนี้นะครับ ก็ผมเห็นมาหลายยูทูบเบอร์หลายคนแล้วที่แบบไงล่ะ ภาพนี่ว่าคลิปอาจจะภาพจะไม่ชัดเพราะว่าเขาลืมปิดตรงนี้นะครับลืมปิดตรงนี้นะฮะ ปิด ภาพมันมัวๆนะครับคุณสังเกตนะครับจากภาพเนี่ยจะมัวๆใช่ไหม แล้วก็ไปปิดได้นะครับ มันคือมันเกิดจากอาการที่ โปรแกรมตัดต่อนี่มันเบลอนะฮะเวลาลงมันเบลอนะฮะก็ทำได้ครับสำหรับโปรแกรม Vegas Pro นะฮะ Switch นะฮะแล้วก็มาที่เห็นไหม Smart Resample นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็น Disable เลยนะฮะภาพก็จะไม่เบลอก็ชาติก็จะเหมือนกับตอนที่เราเล่นเลยนะฮะ ก็ดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าโปรแกรมใครใช้โปรแกรมอื่นเช่น Camtasia หรือว่า Adobe After Effects นี้ผมทำไม่เป็นนะฮะก็สอนชื่อว่า Vegas Pro กันนะฮะ ต่อไปครับก็จะมา คือความรู้เรื่องนี้ผมก็เอามาจากคนอื่นแล้วก็เอามาดัดแปลงกันอีกทีนะฮะดัดแปลงอีกทีก็ อันนี้ก็เป็นการลงสีนะฮะก็ลงสีให้ภาพ คือเวลาอัพลงคลิปลง YouTube นะภาพมันก็อาจจะแบบว่าไงอ่ะ อาจจะมัวๆได้นะเพราะว่าเวลาอัพลงปุ๊บ YouTube มันจะลดสีของเราไปนะทำให้ภาพอาจจะออกดูมาไม่ดีภาพอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับแล้วก็มาเพิ่มแสงดีกว่านะฮะตรงนี้นะฮะนี่ ไหนว่า เนี่ย Sony Color Corrector Secondary นะฮะตรงนี้ถ้าเกิดใช้ตัวธรรมดานี่ก็มันดูยากไปนิดนึงนะฮะแล้วก็กด add นะฮะแล้วก็กดโอเคไปก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ก็ แล้วก็มาเพิ่มแค่สีแค่ตรงนี้พอนะเพราะว่าของเครื่อง PC นี่ก็จะดีอยู่แล้วนะฮะสีก็ไม่ได้สีก็คมชัดอยู่แล้วนะของเครื่อง PC แล้วก็แค่เพิ่มมาให้มาแค่นะครับ 1.84 อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะแค่นี้นะฮะก็ภาพนี้ก็จะสีคมชัดแล้วนะฮะ ต่อไปฮะเป็นการ render นะฮะก็ render ต้องอย่างเงี้ยคือ ผมแนะนำนะครับเวลา render เราควรจะคุมม่านไว้นะเพื่อให้มัน ยังไงอะเวลา render ปุ๊บม่านมันก็จะ render ตามที่เราคุมม่านไว้นะฮะทำให้ดีนะถ้าเกิดคุณไม่คุมม่านมันก็จะลบมันก็จะยังไงอะมันก็จะ render ส่วนที่มันก็ได้ render มาหมดนะครับแบบว่าส่วนที่ขาดเกินที่เราไม่อยากเอามันก็จะเสียตัดต่อทิ้งไว้มันก็จะเอามานะฮะก็แนะนำให้คุมม่านไว้ก่อนนะครับว่าเท่าที่เราจะ render จะเอาตรงไหนบ้างซึ่งผมจะเอาแค่นี้นะก็แค่นี้ render นะฮะตรงนี้นะ มาที่ตรงนี้นะครับที่ว่า Main Concept AVC AAC นะ MP4 นะฮะเป็นไฟล์ MP4 มาที่ตรงนี้นะฮะ ถึงก็มาที่สำหรับใครที่เป็น ยังไงถ้าเกิดคนที่อัดวิดีโอมาจะเอาแค่ 720p ก็เอา 720p นะผมเอา 1080p นะเพื่อให้ภาพคมชัดนะก็ใครเครื่องอะไรก็ 1080 1080p ไปนะฮะ ตรงนี้นะกด Customize Template นะแล้วก็มาดูกันที่ตรงนี้ก็ใครจะเอา frame rate ไปที่เท่าไหร่นะครับก็ได้นะฮะแต่ ตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็เขียนไปเลยนะมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะเขียนเลยนะ ต่อไปครับตรงนี้นะฮะให้ ก็ maximum ตรงนี้ผมก็จะปรับมาเป็น28นะฮะเฮ้ยไม่ใช่ดิ28ล้านนะฮะตรงนี้ก็ เป็น15ล้านนะฮะ ตรงนี้ก็แค่นี้นะฮะก็สำหรับตรงนี้นะครับ render using CPU only นี่คือใช้ CPU อ่านrender อย่างเดียวนะฮะแต่ว่าผมแนะนำให้ใช้ CPU นะเพราะมัน render นี่ภาพมันจะไม่ขาดมันจะดูดีเลยนะแต่ถ้าเกิดเราสำหรับมันจะมีอันหนึ่งนะที่มันแถมมาให้นะครับสำหรับคนที่ใช้การ์ดจอ NVIDIA เท่านั้นนะครับนั่นคือ render using CUDA นะครับก็เจ้า CUDA นี่นะครับก็จะใช้ การ์ดจอไปด้วยนะทำไมการ์ดจอแข็งแรงก็ใช้ไปด้วยแล้วก็ทำให้ render ดีเร็วขึ้นแต่ว่ามันก็ภาพจะพอ render ปุ๊บภาพมันจะออกมาไม่ดีนะฮะจะมามีเส้นลายอะไรเละๆตามมาผมก็แนะนำให้ใช้แค่ CPU only พอนะฮะก็ถือว่าจะนานหน่อยแต่ว่าเพื่อภาพที่ชัดแจ๋วนะฮะก็อย่างนี้นะส่วนแค่นี้นะฮะแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น best นะฮะกดโอเคแล้วก็กด render ไปนะฮะก็หมดแค่นี้นะหมดเปลือกเลยนะฮะก็จะมีสอนอะไรเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีกนะตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกด Subscribe ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดก็ถ้าคุณชอบมันคงจะมีคลิปอะไรออกมาดีๆให้เยอะอีกเยอะเลยนะฮะผม สวัสดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะครับผม